เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนริศ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า การแก้ไขปัญหาสะพานข้ามคลองพิทยาลงกรณ์หรือว่าสะพานมหาชัยซีวิว ในพื้นที่ตำบลโคกขาม ที่ชำรุดเสียหายอย่างหนัก จนต้องประกาศปิดสะพาน พร้อมขอให้ประชาชนงดใช้เส้นทางดังกล่าว เป็นเวลานานกว่า สอง ปีแล้ว ล่าสุดจากการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้พร้อมกับนายณัฐวัฒน์โพเขียว ท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสาคร และนายอนุสรณ์สุขรุ่งเรือง นายกอบต.โคกขามก็พบว่าแม้สะพานจะยังไม่ได้รับการรื้อถอนสร้างใหม่ แต่ทางสภาอบต.โคกขามก็ได้มีมติเห็นชอบอนุมัติจ่ายเงินสะสมจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่นายกอบต.โคกขามยังได้ชี้แจงด้วยว่า หลังจากที่ได้มีการหารือร่วมกับทางจังหวัดสมุทรสาครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จนได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างตามแบบแปลนที่กำหนดตอนนี้ก็ได้ผู้รับเหมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ทางผู้รับเหมาก่อสร้างก็จะเข้ามาทำสัญญากับอบต.โคกขาม เพื่อดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลา และระเบียบที่กำหนดระหว่างผู้รับเหมากับผู้ว่าจ้าง เพื่อที่ประชาชนในพื้นที่จะได้กลับมาใช้สะพานข้ามคลองพิทยาลงกรณ์ตรงนี้ได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ทั้งนี้นายนริศ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้กำชับให้ทางนายกอบต.โคกขามเร่งรัดการก่อสร้างให้เป็นไปตามกำหนดในสัญญาการก่อสร้าง พร้อมกันนี้ก็ยังได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับสะพาน เพื่อรับทราบปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ นำไปเป็นข้อมูลสู่การป้องกันปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา